เอ้ยบนหายวะ มาทอดไม่มาเลยมาทอดไม่ขยับเลย
หลุดเปล่า
ไม่แน่ใจ ไปเคลียร์ให้ก็ได้
ต้นเกมแม่งหลุดนี้เนี่ยโอ้วิบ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 สามตัวเลย เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาช้างไม่เอาสิ ไม่เอาสิ เทียบผิดก็แรงแล้วเดี๋ยวแต่
อ้าวมาทอดมาแล้ว
โอ้ย เมดแม่งจะขี้เดี๋ยวสิวะ
ไหวหรือเปล่าเนาะ ไม่ไหวก็ดันบ้านอย่างเดียวอะ
ไหวรอมึงเกินนะไหว
Okay. Yeah.
ดันบ้านอย่างเดียวครับแหกบ้านอะ
Yeah.
ไอ้เหี้ยฟิกเกอร์หนีกูเวน
บนโดนละ
โอ้โหหมอทอส
มังกรนะแซม
ไปไหน เวน
ล่อมันล่อมัน
เอาดิเอาดิ ชนะแล้วชนะแล้ว
แตก
สวย อันนี้มา
อุ้ยสนิทมา ไม่
อะไรก็มามึง
แข็งแข็งโอ้ย
ถ้ามันเมื่อกี้ถ้ามันแข่งมึงจะไปตีเอาเลือดได้อยู่นะ
เปิดเกมมาก็สวยแล้วแซม
5-2สวยจัด กูตายอยู่คนเดียวเลยอ่ะ ไม่มีคนตายเลยกูอยู่
แหกบ้านเหรอ รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวพี่แหกบ้านเอง
ถอยถอย ถอย ถอยให้ไว เอาดิ เอาดิสตันเยอะสตันเยอะ
เอาสกัด
เยอะเอาดิเอาดิ
เปิดเลยเพื่อนเปิดเลย
โอ้ยเฮียแวนไม่ได้ว่ะ ที่สตันตามกันสวยเฮียมันไม่ได้ ต้องเล่นเกมนะมึง
สกัดต้องแตก สกัดแตกแล้ว
โอ้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยมากาก้าเลือดโลมากแซมอติ ช้างเข้าหลังแล้ว กูกำลังมาเอา
โอ้
เพื่อนไปเสียเวลากับช้างอยู่
นี่ถ้าเมื่อกี้มาทันตายสองตัว
เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไง เอาไงอ่ะ วิ่งสิเอาไงอ่ะ
โหแม่งไม่ตายเสียดายที่ห้าตอนเนี้ย
เอาไปเอาไป ก่อนต่อเลยครับ
เลือดโหลสองตัวเลยอ่ะ ไอ้ไก่เอาเมื่อกี้บอกว่าปลา
ไม่สนิทสนิทตัดบูสนิทตัดบู สนิทตัดบู
ไอ้ที่เอาได้ด้วยเอาได้หมดท็อตตอนนี้ หมดท็อต
เสียบูไปแล้ว
กินหน่อย
ไม่เป็นไรเราก็ได้บูนมา เฮ้ยสนิทสนิทรอสนิท
เอาหมดท็อตก่อน
มาสิมาสิมาสิตายสองไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่แตกเกือบแตก
โอ้โห เตะเต้
กลับบ้านเลยกลับบ้านด่วนๆเลย
เอาได้คิวด้วยโอ้ยมีบูใช้ด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> เอาบูคืนมา บังอาจมาขโมยไป เดี๋ยวพี่ขอฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มก่อน <laughs> บ้านแตกหมดแล้วจะฟาร์มอยู่ มาแล้วเดี๋ยวพี่แหกบ้านคืนให้น้อง
การนี้จ้ะไปเลย
เฮ้ย จัดมันดิจัดมันดิ
ให้มาเนี่ยโอ้ยสองตัวนะสองตัว
เอามาก่อนดีกว่าแซม
อยาก เอาเลยเอาเลยกันเนี่ย
ก่อน
ขอได้ไหมล่ะเออให้กันดีๆก็ได้เลย
ได้มาแล้วเหมือนจะไปวุ่นวายที่กลางนะแซม
นี่นะกู
ก็ดีอะดิ ดันบ้านยาวๆเลยไม่ต้องบวกนะ มันจะมาหากูแล้วแหละ ต้องมีใครสักคนละมาหากู ตีบ้านแล้วครับจังหวะนี้ เอ้ย ไปสิครับ
ไอ้เหี้ยแครี่ไปไหนวะ ไอ้เหี้ยแครี่
มาสิมาสิเอามาสิ
ถอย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 ตัวถอยตัวอะไรตัว เดี๋ยวฟ้าเรือเพื่อน มังกล้าไปนะ
โอ้โอ้
แล้ว
โอ้โอ้ยสวยเพื่อนเพื่อนมาเติมพอดี <laughs> เฮียเข้าไปถึงมันเลย
นี่
ตีบ้านก่อนครับเอาบ้านกลางเนี่ยบ้านกลางเนี่ยสนิทป่ะ
ไม่มีมานะ
ตีบ้านอย่างเดียวอะตีบ้านอย่างเดียวอะ แข่งให้โดนแข่งให้โดน แข่งให้โดนสวยครับ แตกสองครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ถอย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 
<laughs>
เพื่อนไม่มีไม่เอากลับบ้
เออ
ห้าว ห้าว
ฟาร์มยาวๆตอนนี้ฟาร์มยาวๆก่อน
หาย
สวยครับพี่กำลังไปน้อง คาบ้านได้นะคาบ้านได้นะ
เอาสิ
เอาเหี้ยเลยนะ คาบ้านแล้วครับคาบ้านแล้วครับ คาบ้านแล้วครับ ตายคาบ้านแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโยนซะงั้นกู เฮ้ยแวนกู
แวนเล่นเกม
แรงอยู่ครับ
ต้องรอแวนเล่นเกมไหมอะเล่นเกมตรงอะ โอ้ย ตั้งแรงอยู่วะไอ้เหี้ย ตาย
กูอยู่ตรงนี้แหละเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ไง
สกัดครับสกัด สกัดไปไหนครับ มาสิ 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 มาสิ
ยกสตันสองสตันสองสตันหมด
เฮ้ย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 เกือบแตกเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs>
สตันได้ตั้งเยอะไอ้เหี้ย ทำไมรู้สึกแบบนี้
ไม่ไปสนโลกแล้วโอ้ยสนิท
เฮ้ยเอานะ
เจาะเกาะมาสักชิ้นก่อน เอาคลองเลยไหมคลองเลยคลองเลยคลองเลย คลองเลยคลองเลยคลองเลย มาสิเพื่อนมาสิมาเลย
มาช็อต
อีของชิวๆอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะ
ไปขึ้นบ้านเลย ขึ้นบ้านเลย
เอาปะล่ะ
อุ้ยสนิทเอากูแล้วสนิทเอากูแล้วสวยเพื่อนสวยสวยมากๆสวยมากๆสวยมากๆ
จะแทง
เฮ้ยมันหลอกล่อตีบ้านครับตีบ้านอย่างเดียวครับไม่สนโลกแล้วโอ้ตายสี่แล้วโอ้จบแล้วอย่างเงี้ย มากาก้ามากาก้ามากาก้าเอาไหมมากาก้าเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาดิเอาดิเอาดิเอาสิเอาสิ
เหี้ย
<laughs> เรียบร้อย
Destroyed a tower. Victory!